โอเคนะคะ ต่อไปจะเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราจะมีโอกาสได้ รับฟังบทเพลงจากแขกรับเชิญของเรานะคะ ที่เขาจะมาร้องเพลงเพื่อที่จะ พูดถึงความรักของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปรบมือต้อนรับคุณ เพียว KPN ด้วยกันนะคะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว วันนี้เพียวมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ ก็เพลงแรกเลยครับ
ทุกครั้งที่ย้อนมองกลับไปในวันวาน ฉันได้เริ่มต้นมาอย่างไร เดินตามพระองค์มอบชีวิตไว้วางใจพระองค์นำให้มีวันนี้ เรื่องราวที่ดูว่าเป็นไป ไม่ได้ พระองค์ทรงนำในทุกที สิ่งที่มีในใจ วันนี้คือความซาบซึ้งและรักมากมายอยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝนโปรยปราย อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ เพราะว่าได้รับมามากมายจนเกินพอ ชีวิตนี้ขอมอบถวาย ขอพระองค์ใช้ฉันคนนี้ตามพระทัยทำสิ่งไหน ยิ่งยอมเชื่อฟัง เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่ พระหัตถ์พระองค์เปิดหนทาง จะวัน ไหนไม่เคยหมดหวังฉันยังมีรักพระองค์เสมอ อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝน โปรยปลาย อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน ขอขอบพระคุณ อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหล เหมือนหยาดฝน โปรยปลาย อยากขอบพระคุณ พระองค์เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหน ขอขอบพระคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพลงร้องขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณคุณเพียวมากเลยครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับคุณเพียวนะครับ
ขอบคุณครับ